สวัสดีค่ะวันนี้พบก,กับช่องเซเบอร์เบลกลับมาพบกันอีกครั้งนะคะกับคอนเทนต์เบบี้มอนสเตอร์นะคะวันนี้จะเป็น drip และ click click นะคะเป็นสเตท comeback สเตทนะคะของช่องอินกิกา o นะคะถ้าพร้อมแล้วเราก็ไปชมกันเลยชุดดำ ตึงไม่ได้ดึงมันตึงเองครับลูกกะส,สวยมากนะแต่งแบบเนี้ยคู่ล่กลามีโคเทมีเบมอนอยู่ห้างบนด้วย ื่อยายหนู่มใหญ่ไปไหมลูก

โคตรเท่โคตรชอบโคตรปั <laughs> ่นเออไม่สวยอ่ะโลลาสวยมากน่กเะไปให้ลูก ลองก็ได้แลบก็ได้อะฟาดไปฟาดไปค่ะไปสักฟาดไปค่ะโอ้โหงานสาตา นนเขาต้องไปดูแลฉันไม่ไหวกับเธอเลยนะซีรีต้องเข้าเธอแล้ไหมเย็ยนหนูแบบ ลกเรียวมากครับแต่เขินเลยเทมากมาเดี๋ยวไปกันต่อที่ดริฟนะคะเฟลซ่า มันอลังอะไรขนาดนั้นวะโคตรอลังเอาเอาพี่ชายมาด้วยนะคะโอ้โหลรล่าไม่อนุญาตให้โตเลยนะคะคนนี้ไม่ได้ค่ะงานหน้างานเอ็กซ์เฟสเอ็กเสชั่นคุอดีมาก

ใครจะบอกว่าลิปทิง้งมึงมามึงมาโอ้โหโห,โหายใจต่อฮิฮิโอ้ Get oh. down okay. the night. Now it's <coughs> on me. I got a little What you saw? Are you ready? Set turn on the light. Baby got passion and mission. I'm going down to see.

โต๊ไปเฮ้ยดูอะไรล,ล่โอ้ยเกเด็กๆโตไปกิน อเอาไหมเด็กๆโตไวกันเกินไปไหมเออข้าแต่สารที่เคารพมัมมี่ไม่อนุญ,ญาตให้เด็กๆโตเร็วไปมากกว่านินนะคะเพราะว่าใจสั่นรับไม่ได้โตไวเกินไปโตเร็วเกินไปสวยเกินไปตั้งสติแป๊บโอเคโอเค,อเคก็คือทุกอย่างดีหมดเลยสเตจการร้อง การเพอร์ฟอร์มถ้าเต้นความเติบโตนี้ YG ใส่ปุ๋ยให้อีกแล้วเหรอคะความที่แบบว่าพอตามวงเด็กๆมาตั้งแต่อายุน้อยๆใช่ไหมก็เริ่มมาตั้งแต่โซจองหวานที่แบบอายุ13ตอนนี้ก็คือเป็นหนุ่มไปแล้ว YG ใส่ปุ๋ยให้เหรอคะทกไมทุกคนดูโตวไวมากขนาดนี้ จะร้องไห้เมื่อกี้แบบจะร้องไห้จริงอะเออก็ประมาณนี้นะคะก็ถ้าชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เราด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมติดตามคอนเทนต์ Baby Monster กันต่อไปนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วบ๊ายบาย